กำไร 100 ถึง 1,000%ต่อ week ทำได้จริงไหม วันนี้มีความจริงมาเล่าให้ฟังครับผม สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเทรดอย่างเต่า EP ที่ 8 ครับผม เดี๋ยวมีความจริงอย่างหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับผมว่า เฮ้ย ไอ้วันละพัน สัปดาห์ละพัน หรือแม้กระทั่งสัปดาห์ละ 3-4 พัน เราจะเอาไปแทนเงินเดือนเนี่ย มันทำได้จริงไหม มีความจริงมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังครับผม เพื่อไม่เสียเวลาเริ่มเลยนะครับ หัวข้อในวันนี้ก็ตามที่แจ้งไปครับผม ผมมีพอร์ตที่กำไร 200%ต่อ week มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ รีวิวพอร์ตเต่าก่อนครับผม ตอนนี้พอร์ตผูก MyFXBook ได้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าแต่ก่อนทำไม MyFXBook ของ IUX เนี่ยมันผูกไม่ได้ตอนนี้ผูกได้แล้วเรียบร้อยนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นกับผมว่ากำไรเนี่ยนะครับประมาณนะครับ 147% ก็คือเติมเข้าไป100ใช่ไหมผมปั้นมาถึง 247 นะครับ แล้วก็ถอนออกไปครับผมตอนนี้ครับผมฝากเข้ามา 100 ถอนไปแล้ว 142 นั่นหมายความว่าทุนของเราไม่มีในพอร์ตแล้วเรียบร้อยครับผมที่อยู่ในพอร์ตตอนนี้เป็นกำไรล้วนๆนะครับ ในส่วนของตัวกำไรเนาะเราต้องดูที่แอป gain นะครับผมเพราะว่าไอตัว gain เนี่ยมันจะคิดจากยอด balance ที่เหลืออยู่แล้วมันจะไปคำนวณครับผมอย่างเช่นสมมติว่าผมพอร์ต100ใช่ไหมแล้วเทรดไปเนี่ยไอตัวแอป gain ครับผมมันจะนับจากทุนเรา แต่ว่าไอตัว gain เนี่ยสมมติว่า Equity ผมเหลือ 80 ได้กำไร 8 ดอลลาร์แบบเนี้ยมันก็จะนับเป็น 10%จากตรงนั้น เราเติมไป100ได้กำไร 147 ก็จะเป็น 147%นั่นเองนะครับ ก็เทรดมาตั้งแต่เดือนมีนาเนาะ24 มีนาครับผมจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ 30 พฤษภานะครับ 3 เดือนที่ผ่านมากำไรก็ตามนี้ครับ Money Management ในพอร์ตครับผมเบื้องหลังของพอร์ตครับผมทุน back มันมี 400 ใช่ไหมผมเติมเข้ามา100นะครับ แล้วก็ใช้แค่นี้ครับผมก็คือผมจะแบ่งเป็น load นะครับ หรือว่านับเป็นกระสุน risk per trade อะไรก็ว่าไปผมมันจะเป็นแบบ 20 20 20 20 แบบนี้ ปั้นไปได้ 7 load ครับผมก็คือกำไรทั้งหมดเนี่ย7 load ก็คือ 140 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวทุนเนี่ยผมดึงออกไปหมดแล้วนะ ตอนนี้ถอนทุนออกหมดนะครับ ที่เหลือ 100 ที่อยู่ในพอร์ตตอนนี้ครับผมมันคือกำไรล้วนๆ ไม่มีทุนเลยนะครับ มาถึงประเด็นที่จะเล่าให้ฟังครับผมว่าพอร์ตนี้ครับผมเป็นพอร์ต overtrade ครับผมเพราะว่ามีหลายคนแบบอยากหาเงินวันละพัน อยากหาเงินวันละเท่านั้นเท่านี้ครับผม ก็เลยจะเล่าความจริงอีกฝั่งให้คุณผู้ชมดูครับผม ตอนที่เราสร้างชีวิตจริง ๆ ตอนที่เราปั้นพอร์ตจริงๆอะครับผมมันต้องทำแบบพอร์ตเต่า ที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปก่อนหน้า คุณผู้ชมสังเกตพอร์ตเต่าไหมครับ พอร์ตนี้ครับผมเราเทรดไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ 153 ออเดอร์ครับผมชนะ 130 แล้วก็แพ้อีก 23 ครับผม win rate เนี่ยอยู่ที่ 85% นะครับ ก็จะเห็นกับผมว่าไอพอร์ตเนี้ยกว่ามันจะโตได้ เราใช้ระยะเวลาเกือบ 3 เดือนครับผม 2 เดือนกว่าๆในการปั้น มันโตช้าเพราะว่าผมใช้วิธีการ money management ไว้นะครับ การที่เราจะหาเงินได้สัปดาห์ละพัน week ละพันแบบนี้มันต้องทำกำไรอีกน้อยๆเนี่ยให้มันสม่ำเสมอได้ก่อน แล้วค่อยเพิ่มขนาดของ lot size พอเราหาเงินได้แล้วเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราแค่เพิ่มขนาดไซส์แล้วก็เทรดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ตั้งเป้าหมายว่าจะเอาวันละพันวันละเท่าไหร่ก็ตั้งไปนะครับ พอร์ตนี้ครับผมจะเห็นครับผมว่า 140 ดอลลาร์ของพอร์ตก่อนเนี่ยใช้ระยะเวลาในการหา 2 เดือนกว่า แต่ว่าของพอร์ตนี้ครับผมใช้เวลา1 week เนี่ยกำไร 115.84 ดอลลาร์ โดยที่นะครับผมเติมเข้าไปครับผม 50 ดอลลาร์เนาะแล้วมันก็ได้โบนัสมา ไอ้โบนัสหรือว่าเครดิตเนี่ยมันจะช่วยให้ทุนของเราเพิ่มขึ้นทำให้ออกออเดอร์ได้ใหญ่ขึ้นครับผม เพราะว่ามันมีผลกับ leverage นะครับ ก็จะมีผลการออกออเดอร์หรือว่าเนี่ยหลักประกันคงเหลือครับผมนะครับมันก็จะช่วยให้เราออกออเดอร์ที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับทำไมผมถึงเรียกว่าภาพเตะปากหมาใช่ไหมทุกคนก็คือแบบว่าเวลาผมเอากำไรมาให้คุณผู้ชมดู เวลาผมโพสต์ว่าวันนี้ได้กำไรใช่ไหม มันจะมีอีพวกขี้แซะมาใช่ไหมว่าทำไมยอดเงินฝากเหลือศูนย์ยอดเงินฝากอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็คือทุกครั้งที่ผมโพสต์กำไรให้คุณผู้ชมดูอ่ะ ผมจะฟิลเตอร์ให้เหลือแค่สัญลักษณ์ XAU USD หรือว่าสินค้าที่เทรด แล้วมันเป็นกำไรเฉพาะวันนั้น ซึ่งวันนั้นผมไม่ได้เติมตังค์ มันก็เลยไม่มียอดเติมหรือว่าเงินฝาก เพราะว่าผมฟิลเตอร์ให้ดูแค่กำไรนะครับ ส่วนเงินฝากของพอร์ตนี้ก็ตามนี้ครับผม balance ปัจจุบันนะครับ ก็ตามนี้นะครับ การมีไอ้โบนัสหรือว่าเครดิตเข้ามาเนี่ย มันช่วยให้เราออกออเดอร์ใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผู้ชม ภาพเตะปากหมาบทเรียนนะครับ อีกหนึ่งอย่างสำหรับพวกขี้แซะนะผู้ชม อันนี้สำคัญมากครับสำหรับคนบางประเภทครับคุณผู้ชม ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเก่งแค่ไหน ดีแค่ไหน พัฒนาตัวเองแค่ไหน เงินเดือนเยอะรายได้เยอะแค่ไหน คุณผู้ชมจะไม่มีวันเก่งเท่ามันกับแม่มันนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผู้ชม พอร์ตนี้ครับ ก็ฝากเงินเข้ามา 50 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ได้เครดิตมาอีก 50 lot size เนี่ยจะออก 0.1 แล้วก็ 0.05 แล้วแต่จังหวะที่ตลาดให้เนาะ ตั้งแต่วันที่ 27 มาพี่ๆผมเติมเงินเข้าวันที่ 23 นะครับ แล้วก็เริ่มเทรดวันที่ 27 นะครับกำไรแต่ละวันเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นกับผมว่ามันจะไม่มีความสมบูรณ์ครับผม มันจะมีแบบว่าวันนี้ได้มากบ้าง วันนี้ได้น้อยบ้าง ก็แล้วแต่วันครับผม แต่ว่าวันที่มีจังหวะเทรดเนี่ยเราก็ต้องเก็บให้ได้นะครับ อันนี้เทรดมาเนี่ยวันที่ 30 ผมวันนี้ได้เยอะหน่อยครับผมวันที่ 30 เนี่ยได้ประมาณสัก 50 กว่าดอลลาร์นะครับ ก็เลยทำให้ของ week นี้เนี่ยเติมเงินนะครับเข้าไปแค่ 1,600 กำไรเนี่ยได้มาถึง 3,000 คำถามคือพอผมทำได้แบบนี้อยู่แล้ว แล้วทำไม ถึงไม่ทำแบบนี้อีพอร์ต overtrade เนี่ยให้ดูตั้งแต่แรก เพราะมันก็จะเหมือนคนอื่นไง มันก็ฉลาดไง มันก็ได้ act ไง ผมต้องเป็นคนโง่ของคุณผู้ชมไงนะเป็นคนสอน forex ที่โง่สุดในประเทศไทยไงก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ อันเนี้ยคืออยากให้เห็นความต่างครับคุณผู้ชมว่าก่อนที่เขาจะทำแบบนี้ได้ ก่อนที่โค้ชคนอื่นจะทำแบบนี้ได้ ก่อนที่เขาจะหาเงินเติมเท่านี้ได้เท่านี้เขาผ่านกระบวนการแบบพอร์ตเต่าที่ผมทำให้คุณผู้ชมดูมาก่อนหน้านี้แล้ว และทำไมคนส่วนใหญ่โค้ชส่วนใหญ่ถึง present แบบนี้ เพราะว่ามันขายคอร์สได้ไง มันเรียกวัยรุ่น XAU 888 มาไงคุณผู้ชม แต่ว่าไอสิ่งที่ผมทำให้คุณผู้ชมดู ผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นว่าความจริงอ่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ชีวิตมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าผมทำคอนเทนต์แบบไอพอร์ตหลังให้ดูใช่ไหมมันก็จะมีแต่พวกหิวเงินมา หรือพอทำภาพจำเยอะๆแบบเนี้ยสิ่งที่คุณผู้ชมหลายท่านคิดอยู่ตอนเนี้ยเติม 1,500 ได้ 3,000 เลยเหรอวะ กูจะไปโง่ลงทุนในหุ้นปันผลทำหาอะไรเอา 3-5% กูจะไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มันได้ 20% ต่อปีทำไม กูจะไปอย่างนั้นอย่างนี้ทำไม พอเขาคิดแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมรู้ไหมครับผมว่าเงิน back ของพอร์ตเนี้ยที่ผมเติม 1,600 และได้ 3,000 น่ะ ทุน back ข้างหลังคือเท่าไหร่ ทุน back ข้างหลังของพอร์ตเนี้ยคือ 20 รอบ 20 โหลดครับผม เหมือนกับพอร์ตเต่าที่ผมทำให้คุณผู้ชมดูเลย ด้วยความที่ว่าพวกโฆษณา พวกสอนฟรีแต่ยิง ad ครับผู้ชม ใน Facebook อ่ะ ผมจะสอนคุณฟรี มึงยิง ad มาทำหาอะไร มึงก็แจกฟรีไปเลย มึงก็ทำ YouTube แจกฟรี มึงแจกใน TikTok มึงแจกใน Facebook มึงยิง ad มาทำหาอะไร ก็รู้อยู่ว่าของฟรีมีโลกมึงตอแหล ทีนี้ครับผม พออีพวกนั้นเนี่ย มันโชว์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 ใช่ไหม สิ่งที่มือใหม่ที่เขาไม่รู้ที่เขาคิดเนี่ย เขาออมได้เดือนละ 3,000 เขาออมได้เดือนละ 1,500 บางคนออมได้เดือน 5,000 บางคนออมได้เดือน 10,000 เขาก็จะคิดว่าถ้าผมทำคอนเทนต์แบบนี้นะ เขาก็จะคิดว่า เฮ้ย กูทำงานเงินเดือน 20,000น่ะ กูต้องทำทั้งเดือนเลยเหรอวะ กว่ามันจะได้อะแล้วดูไอ้นี่ทำดิ เติมเข้ามาเท่าไหร่ในสัปดาห์นึงเนี่ย 3,700เนี่ย กูกินได้2 week เลยนะเว้ย คือคนที่เขาไม่รู้เขาจะคิดแบบนี้ครับผู้ชม พอเขาคิดแบบนี้เสร็จปุ๊บ เขามาเทรดแล้วพอร์ตจะแตก เขามาเทรดแล้วพอร์ตจะแตก เขามาเทรดแล้วพอร์ตจะแตกไปเรื่อยๆ และสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ฉันยอมแพ้กับ Forex ไปแล้ว เพราะว่าเขาไม่เห็นตอนที่สร้าง เขามาโฟกัสที่ผลลัพธ์ของมันไง นี่ก็เป็นเหตุผลของผมว่าไอ้ 100% ต่อ week 200% ต่อ week เนี่ย พวกโค้ชทั้งหลายครับผม เขาไม่ได้เอาเงินทั้งหมดที่เขาออมได้มาทำ เขาเอากำไรที่ได้มาแบบผมเนี่ย เอากำไรเนี่ยมาเติมใส่พอร์ตเล็ก แล้วกดให้พอร์ตแตกไปเลย ถ้าแพ้พอร์ตนี้ก็คือแตกเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นการเอากำไรมา แบบนี้ครับคุณผู้ชม มันเรียกว่าการ flip พอร์ต แบบนี้เรียกว่าการ flip พอร์ต บางคนอาจจะแบบปั้น 50 ไป 300 ปั้น 50 ไป 500 หรือแม้กระทั่งปั้น 50 ไป1,000การทำแบบนี้ครับผู้ชม มันทำให้ act ได้ พอพูดเนี่ย มันจะเป็นการชี้โพงให้กระรอกไหมทุกคน คือแบบนี้มัน act ได้ 2มันขายคอร์สได้ คนขายคอร์สก็จะพูดประมาณว่า มึงจะไปเทรดเอา 2%ต่อเดือนทำหาอะไร มึงจะไปเทรดเอา 1%ต่อเดือนทำหาอะไร 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ย มาซื้อคอร์สกับกู กูมีวิธี flip พอร์ตแบบนี้ให้มันได้เยอะๆ เรียบร้อย ไม่เหลือคุณผู้ชมลงเรียนแน่นอน เพราะว่าเนี่ยอาจจะเป็นทางออกของกูก็ได้ นี่เป็นจุดพลิกชีวิตของกูเลยนะเว้ย เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมอยากให้เห็นทั้งสองด้านว่าโอเค ถ้าเกิดว่าเป็นพอร์ตแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ความจริงที่ต้องผ่านเผชิญเนี่ยมันจะเป็นแบบพอร์ตเต่า แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหาเงินได้แล้วเนี่ย เราก็เทรดเหมือนพอร์ตเต่านั่นแหละ แค่เพิ่มไซส์ขึ้นมา ตั้งเป้าหมายเป็นวันขึ้นมา ตั้งเป้าหมายต่อออเดอร์ขึ้นมาว่าจะเอาออเดอร์เท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือทั้ง 2 ด้านที่อยากให้ผู้ชมเห็นว่าเราเอา 200% ต่อ week ได้ไหม เราเอา 1,000% ต่อ week ได้ไหมคำตอบคือมันทำได้ครับผู้ชม แต่ว่าไอ้ที่ทำได้เนี่ยมันนับจากเงินที่เติมไง มันไม่ได้นับจากเงินทั้งหมดที่มี ก็คือนับจากเงินที่เติมเข้ามา นับจากเงินลงทุนเนี่ย มันก็เลยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แบบมันดูได้เยอะไง ประมาณนี้ครับผู้ชมนะครับสาเหตุที่เปรียบเทียบอยากให้เห็นครับผมว่าความจริงตอนเริ่มอ่ะมันไม่ได้ง่ายครับผู้ชมมันต้องผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายกว่าจะทำได้ แล้วก็ก่อนจะหาวันละพันก่อนที่ผมจะทำได้แบบนี้ ผมก็ทำแบบพอร์ตเต่าอ่ะมาก่อนแล้ว ผมทำได้อยู่แล้วมันก็เลยเหมือนง่าย แต่พอคุณผู้ชมไปฝึกอ่ะบางท่านอาจจะแบบว่ายังทำไม่ได้เพราะว่าประสบการณ์เราอ่ะยังอยู่ในตลาดไม่นานพอ ข้อที่3น่ะคุณผู้ชมก็เห็นครับผมว่ามันก็จะมีการตั้งเป้าผมว่าจะเอาวันละพันหรือวันเท่าไหร่นะครับ เช่นของวันเนี้ยผมก็ได้ประมาณสัก 1,700 1,800 ประมาณเนี้ยนะครับ ข้อที่4เนี่ยนะครับวันไหนไม่มีเราก็ไม่ต้องเทรดไม่ต้องรีบครับผมแล้วก็เบื้องต้นครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราปั้นแบบพอร์ตเต่ามาใช่ไหมแล้วก็หากำไรราย week แบบนี้ได้เนี่ยก็จะสลับเงินให้เริ่มสลับเงินนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่แบบว่ามีเงินเดือนอยู่นะใช่ไหมจากแต่ก่อนเนี่ยคุณผู้ชมจ่ายค่าไฟ1,000คุณผู้ชมก็ต้องเอาเงินเทรดเนี่ย1,000อ่ะไปจ่ายค่าไฟแทนแล้วก็ไอ้เงินเดือนของคุณผู้ชมที่ต้องจ่ายค่าไฟใช่ไหมเอาไปเก็บไว้ไอ้ก้อนเงินมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวก้อนเงินมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อยู่รอดในตลาดได้เอง ก็ทั้งภาคทฤษฎีใช่ไหมที่ผมแชร์ให้คุณผู้ชมไปคลิปต่างๆนานานะครับอันนี้ก็จะเป็นภาคปฏิบัติให้ดูครับผมว่าภาคทฤษฎีเป็นแบบนั้น ภาคปฏิบัติเป็นยังไง มันจะมีความผิดความเพี้ยนอยู่นะ มันจะมีวันที่ได้กำไร มันจะมีวันที่ขาดทุน แล้วก็ความจริงมันไม่ได้ง่ายแบบที่เขายิง ad มาโฆษณาขายคอร์สเรานะครับ ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับใครนะครับที่รอหนังสืออยู่ครับผมตอนนี้หนังสือวางขายแล้วนะครับผมเป็น e-book นะครับสามารถอ่านได้ผ่านแอป Google Docs สำหรับใครที่อ่านบนมือถือหรือว่าอ่านผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยก็อ่านผ่าน Google Doc ได้เช่นเดียวกันนะครับหนังสือเล่มนี้ครับผมก็ให้ส่วนลดครับผม 75% ครับผมจาก100ดอลลาร์เนาะเหลือ25ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ815 บาท ในนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างครับผมก็จะมีท่าเทรดที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อนแล้วก็หาเงินได้จริงไอพอร์ตเนี้ยผมเทรดยังไงพอร์ตเต่าผมเทรดยังไงในหนังสือมีบอกครับผมแล้วก็ทุกการเทรดเนี่ยจะมี Trading Recap ลงให้เรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีเส้นประสาทครับผม เอาไว้ดักแบบกรณีที่เราแบบเป็นโรคประสาทว่าสรุปมันต้องเทรดหน้าไหนกันแน่วะนะครับมีเส้นประสาทเป็นตัวยึดให้ครับผมว่าเราต้องเทรดฝั่งไหนครับผมแล้วก็ระบบชัดเจนจำเป็นภาพได้ ผมก็จะเอา case study มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเรื่อยๆครับผมในกลุ่มวิดีโอนะครับที่เป็นโบนัสเนาะก็จะเล่าให้ฟังเรื่อยจนกว่าคุณผู้ชมจะรำคาญว่าวิธีหาเงินเนี่ยมันทำ1 2 3 4 แค่นี้เลยนะครับใครสนใจก็ทักได้ที่เพจนะครับช่องทางการติดต่ออยู่ที่ใต้ description นะครับผมสำหรับ supporter ที่จะมาเทรดด้วยกันครับผมแทนคำขอบคุณเนี่ยผมเขียน indicator ให้ครับผมมันจะแยกสีตามระบบเทรดที่อยู่ในหนังสือครับผมให้แบบนี้เลยครับผมว่าโอเค ตอนนี้เราต้องเทรดฝั่งไหนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งเขียว ฝั่งฟ้าเนี่ยก็เทรด buy นะครับถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งแดงก็เทรด sell นะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังหาโบรกเกอร์อยู่ครับผมตอนนี้นะครับเทรดอย่างเต่าใช้โบรกเกอร์ IUX นะครับฝากขั้นต่ำเนี่ยเพียง 10 ดอลลาร์นิดๆถอนขั้นต่ำนะครับเพียง 3 ดอลลาร์เท่านั้นครับผมเรื่องใบอนุญาตมีครบครัน สามารถเช็คได้ผ่าน WikiFX แล้วก็ Trust Finance ได้ ถอนเงินเร็วมากภายใน 5 นาทีครับผมถอนขั้นต่ำเพียง 3 ดอลลาร์เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ครับผมทุกบัญชีของ IUX เนี่ยยังเป็น free swap ใครเป็นสายเทรดสั้นเนี่ยบัญชีประเภทโปรเนี่ยก็จะมีspread ที่แคบมากๆนะครับ และที่สำคัญครับ IUX เนี่ยให้ leverage สูงสุด 1 ต่อ 3,000 มันทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเติมเงินเข้ามาแค่นิดเดียว แล้วสามารถออกออเดอร์ขนาดใหญ่ได้สำหรับใครที่แบบเป็นสาย overtrade หรือว่าเป็นสาย scalping ออกหลอตใหญ่ๆหน่อยนะครับ ยังไงก็ฝาก IUX ไว้ด้วยนะครับผม